ลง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 
มาเพิ่มครับมาเพิ่มมาเพิ่ม
ลงลงลงได้ลง ลงลง
วิ่งลงพี่ใช่ผม
ลงลง
ล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วย
คนเล่นทีละคนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีล็อกรถด้วยลูก
แพ้ไม่พร้อมกูพร้อมชนะ
เชยบึ้มบัมซัมเบ้กันไป
ไปไป
ไอ้คิมมึงเอายากูก่อนไหมน้องเฮีย
ออกจากออกเลยออกไปเลยออกไปเลย
ไม่ไหวนะเนี่ย
เฮ้ยกวินโอ้โทษ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
บูม
บาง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 
นิ่มๆมา พี่ฟิวพี่ขอบุก
บูดี้บูดี้บูดี้น้องสวย
ทีละคนทีละคนทีละคนใจเย็นใจเย็นทีละ
อุ้มเพื่อนหน่อยอุ้มเพื่อนหน่อยโฟกัสศพเพื่อนหน่อย
เข้าเลยเร็ว
โทษพี่
ผมตบเพื่อน
เฮ้ยใครไม่ทำอะไร
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เตรียมออกเตรียมออก เออเตรียมออกเตรียมออก
เอาศพจะรีบไปหน่อยศพจะรีบไปหน่อย
ไอ้ไอ้โทนี่อุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมามามากูนี่
อุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนออกด้วยอุ้มเพื่อนออกด้วยอุ้มเพื่อนออกด้วย
อุ้มเพื่อนออกอุ้มเพื่อน
อุ้มเพื่อนออกด้วย
อุ้มเพื่อนออกเลย
อุ้มเพื่อนออกด้วย
เพื่อนหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วศพเพื่อนหมดแล้ว
เหลือเราบ้างดูดิ
โอ้โหชิวไอ้เหี้ยชิวจัดคิมเอ้าล็อกเอามึงตายเหรอน้อง
ตายดิ
ไม่นะ
แล้วรถเสือกล็อกไอ้เหี้ย
มีกล่องปะ
ไอ้เผารถคนนึงดิ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ปลดล็อกรถหน่อย
เฮ้ยระวังชนระวังชนระวังชน
ขอโทษครับขอโทษ
ครับพี่ชาย
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่มีรถเหรอวะไม่มีรถเหรอ
เอ้ารถรถไหนไปไหน
น้อยอ่ะ
รถมารถมา
โอ้งั้นงั้นรอก่อนได้ไหมถ้าจะรถ
เอารถมาจะเผารถจะเผารถ
จะเผารถเหรอ
จะไม่บอกเขา
เผาทำไม
ว่ามุดกันเก่งจังลุย
จะบัฟใช่ไหม
ลงเล่นเลยดีกว่า
ลงมาเล่นเลยมาเล่นในตึก
อ่ะเอาไปไปจัดการนะ
โอ้ยมุดกันเก่งจังลุย
ตรงนู้นก็ตีตรงนี้ก็ตีข้างหน้าเราก็ตีเลยดิ
พูดเกินไปหรือเปล่า
กูกลัวมึงเหรอ
ไม่เขาไม่ได้กลัวเขาอวดรถมานิดนึง
กูกลัวมึงเหรอ
หวังว่า Yinyang คงไม่ลงเนินนะไอ้เหี้ย
ไปอ่ะ
มึงฝัดดักแชทดิมึงฝัดดักแชทดิ
ลงดิลงดิเดี๋ยวพี่เปิดเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอ่ะวัยรุ่น วิ่งเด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  วิ่งเด เอวิ่งเดเอ เอวิ่ง
ว้ายชนกันจังเลย
เป็นเนินนี่เขาได้เปรียบ
โอ้
ก่อนเรา
เอ้าไปไหนแล้ว
อย่าไปตาม
ทำไม่ได้อย่าไปเล่นได้ได้เล่นนะ
มันต้องเล่นอ่ะต้องเล่นอ่ะ
อืม
ล็อกเลยล็อกล็อก
ดูกันละ
ล็อกรถด้วย ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
ขอพื้นที่ลำหน่อยครับขอพื้นที่ลำหน่อยครับขอพื้นที่ลำหน่อยนะครับขอพื้นที่ลำหน่อยนะ ขอพื้นที่ลำหน่อยนะครับขอพื้นที่ลำลำหน่อยนะครับขอพื้นที่ลำหน่อยนะครับ ไว้ตัวหลุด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 
เอาแล้วเราตีกันเองก่อนนะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างในวะ
เอ๋จอนี่ออกมาสิน้อง
อุ้มเพื่อนไปดิอุ้มเพื่อนไอ้ซามลงไปอุ้มเพื่อนไป
อย่าโดดไปคิมเยอะ
ไม่เป็นไรพี่
อย่าโดดไปอย่าโดดไปอย่าโดดไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
reset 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 รีรี reset reset reset
กลับมาคิมกลับมา
ไม่มึงนั่งคันไหนไปคันนั้นดิโห
ไอ้คิมกลับมากลับมากลับมาเพื่อน reset reset กลับมากลับมา
reset reset พี่วินพี่วิน reset พี่ reset พี่วิน reset ขึ้นมา reset
ตำรวจมาตำรวจมา มีรถตรงนี้ปะเนี่ย
สัตว์เล่นไม่เล่นเลยครับ
ตายเลยเว้ยน้องๆตาย
All right, you're ready to go.
เฮ้ยไอริ เรียวอยู่ไหนอะ
ไม่ได้เยอะนะไหวนะ ว่าเยอะเมงมึงเยอะ
ทิ้งเพื่อนเลยบอกฮัม
เอาลงมา
มันต้องเล่นให้จบไฟ
ก็ได้ครับมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
ลงมาเลยลงมาเลย
All right, you're ready to go.
คิมคิมไปจากใกล้ๆได้เงี้ยกูนัวกูลงไปนัว
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
ไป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 ตรงกลุ่ม ไปตรงกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆ
ทำอะไรพวกกูไม่ได้แม้แต่
อย่ากันอย่ารำกัน
มัน ไม่ไม่ไม่ ไอ้นั่นแหละสวย
นอนตายสภาพไอ้เหี้ย
จิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน จิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน
เฮ้ยลงลงลง
แล้วกูเปิดเนี่ยคลิปน้อง
สวัสดีครับ
ขออนุญาตลำนะครับขออนุญาตลำขออนุญาตลำนิดนึงนะครับผมขอพื้นที่ลำหน่อยนะครับขออนุญาตลำนะครับ น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขออนุญาตลำนะครับขออนุญาตลำขออนุญาตลำนิดนึงนะครับผมขออนุญาตลำนะครับ ครับผมรวบไปสามนะครับผม ไอ้เพื่อนเพื่อนพูดตลอดเพื่อนพูดตลอดเพื่อนพูดตลอด
เย้
โง่มากนะครับไอ้กระจอกสู้
เพื่อนพูดตลอดเพื่อนเพื่อนเพื่อนในดับเพื่อนเพื่อนในดับสวยเพื่อน
น้องไหวเปล่าน้องไม่ไหวปล่อยพี่สวย
เฮียอะไรไม้กระจอกเนี่ยไม่ต้องใช้
เกินด้วยดำเกินด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โง่มากเลย
พูดมาก
คนมัวเลย
ครับฉี่แดงอะไรสัตว์กูดำเป็นเหี้ยอะไรกูถาม
เฮ้ย
เหี้ยอะไรมึงไหนควาย
สวนกูดิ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 
พูดดิเหี้ยมึงพูดดิ
สวนกูดิสวนกูดิสวนกูหน่อยสวนกูหน่อย บูทน้องบูทบูทพี่น้อง
โง่มากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ยอน ย
ที่อะไร
ไปโทษ
โอ้ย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 โดนตอดโดนตอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวเราะเฮียอะไรเบอร์ หัวเราะเฮียอะไร
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
อ่าเป็นเฮียอะไรอ่ะ
บูทกูดิไอ้ง้อ
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
เอากูดิเอากูดิมึงเอากูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตอดโอ้ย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 
เอากูดิ หลวดมาคิมหลวดมาหลวดมาน้อง
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ฟิว พี่ฟิวขึ้นมา
All right.
แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะเหี้ยเพื่อนเราไปไหนหมดวะตอนแรกเยอะๆอยู่เลย
เพื่อนเราหายไปไหนหมดอ่ะ
เออนั่นดิเหมือนมันอุ้มเพื่อนแล้วหายไปเลยอะ
จริง
ไอ้เหี้ยยังไม่หมดไฟเลยอุ้มไปไหนกันหมดวะ
โอ้
เย้ เมื่อกี้เมื่อกี้มีแต่มันนอนกองนะเว้ยไม่มีเพื่อนเราเลยนะ
จริงไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะ
อ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเหี้ย เพื่อนเราหาย
เดี๋ยวจอดหลังโรงพยาบาลเชี่ยตะกี้
เก็บเบิกใหม่ก็ได้มั้งนอนต้องนอนเตียงปะ
เก็บเบิกใหม่ไม่ได้ดิคันนี้ของอันนี้ชุดแจนอยู่ที่จอดี เชี่ยแม่งตีแม่งไม่คีสักทีสัตว์
เพื่อนเราหายไปไหนหมดอ่ะมันเพื่อนเราไม่ได้ล่วงไม่ใช่หรอ
เพื่อน วะ
เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะเชี่ย
เฮ้ยเลือดผมเหลือแปดสิบอะทำไงดีอะ เฮ้ยเลือดเองเหลือเหลือแปดสิบ
อาจจะไม่อยู่ให้เราตีหรือเปล่า
อ๋อ
ไอ้แท็ก
ถ้าเขาไม่อยู่ก็ไม่ผิดใช่ไหมแต่ถ้าเขาอยู่ก็คือตี
ใช่เพราะว่าเรา คือเราเรา